เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะสำหรับการประกวดคัดลายมือระดับประถมศึกษา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และอสมท เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนไทย ลดการแชทผ่านสมาร์ทโฟน และหันมาให้ความสำคัญกับการเขียนภาษาไทยให้มากขึ้นค่ะโดยน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาทั้ง สามสิบ คนที่ผ่านเข้ารอบจากการคัดเลือกทั่วประเทศ ก็ขับเคี่ยวฝีมือกันอย่างตั้งใจ ซึ่งผู้ชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ได้แก่เด็กหญิงทิติชยา แนวโนนทัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านเป้าสำราญชัยวิทยา จังหวัดชัยภูมิ เผยว่าฝึกฝนคัดลายมือมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งครั้งนี้ก็ตั้งใจอย่างมาก เพื่อหวังคว้ารางวัลใหญ่นอกจากจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้แล้ว ยังได้เรียนรู้ภาษาไทยที่ถูกต้อง และหอบเอาความภาคภูมิใจกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ ด้านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็เผยว่าการจัดประกวดคัดลายมือในครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก ที่เห็นเด็กไทยมีความกระตือรือร้นในการเขียนภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ
เด็กทั่วประเทศตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สาม เนี่ยเข้ามาร่วมประกวดมากกว่าพันคนนะคะทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเข้าประกวดส่วนใหญ่ก็จะมีความตั้งใจนะคะแล้วก็คือเขามีความตั้งใจที่จะที่จะเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะแล้วทำให้เด็กเด็กนี้มีความมีความรักในภาษาไทยนะคะ
ใครที่พลาดหวังจากการประกวดในปีนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ ตั้งใจหมั่นฝึกฝนฝีมือกันใหม่ เพราะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมยืนยันว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีขึ้นต่อเนื่องทุกๆปีเลยล่ะค่ะ